วันนี้อยากจะพาพี่น้องให้มาคิดดู พระเจ้าทรงมีความปรารถนาอะไรในชีวิตของเรา
CGN Thai.
สวัสดีค่ะ ศาสนาจารย์ดรธนาภรณ์ ธนโรจน์ประดิษฐ์นะคะ รายการ Living Life เฝ้าเดี่ยวด้วยกันด้วยพระวจนะที่จะนำทางชีวิตของเราค่ะ จากพระธรรมเนหะมีย์บทที่เจ็ดข้อห้าถึงข้อหกสิบยาวนิดนึงนะคะ เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันสั้นๆ
เนหะมีย์ บทที่เจ็ด ข้อห้าถึงหกสิบ
แล้วพระเจ้าทรงดลใจข้าพเจ้าให้เรียกชุมนุมพวกขุนนางและเจ้าหน้าที่และประชาชนเพื่อจะขึ้นทะเบียนสำมะโนครัวเชื้อสายข้าพเจ้าพบหนังสือสำมะโนครัวเชื้อสายของคนที่ขึ้นมาครั้งก่อนข้าพเจ้าเห็นเขียนไว้ว่าต่อไปนี้เป็นประชาชนแห่งมณฑลที่ขึ้นมาจากการเป็นเชลยในพวกที่ถูกกวาดไป ซึ่งเนบูคัดเนสซาร์พระราชาแห่งบาบิโลนได้กวาดไป เขาทั้งหลายกลับมายังเยรูซาเล็มและยูดาห์ต่างกลับยังเมืองของตนเป็นพวกที่กลับมากับเซรุบบาเบลเยชูอาเนหะมีอาซาริยาราอามิยา นาหะมานีโมระเดไค บิลชานมิสเปเรตบิ๊กไว เนฮูม บาอานาจำนวนประชากรอิสราเอลคือพงพันธุ์ปาโรส สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนพงพันธุ์เชฟาทิยา สามร้อยเจ็ดสิบสอง คนพงพันธุ์อารา หกร้อยห้าสิบสอง คน พงพันธุ์ปาหัดโมอับคือพงพันธุ์ของเยชูอาและโยอาบ สองพันแปดร้อยสิบแปด คนพงพันธุ์เอลาม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ คนพงพันธุ์สัตทู แปดร้อยสี่สิบห้า คนพงพันธุ์สักไค เจ็ดร้อยหกสิบ คนพงพันธุ์บินนุย หกร้อยสี่สิบแปด คนพงพันธุ์บาไบ หกร้อยยี่สิบแปด คนพงพันธุ์อัสกาด สองพันสามร้อยยี่สิบสอง คนพงพันธุ์อาโดนีคัม หกร้อยหกสิบเจ็ด คนพงพันธุ์บิ๊กไว สองพันหกสิบเจ็ด คนพงพันธุ์อาดีน หกร้อยห้าสิบห้า คนพงพันธุ์อาเธอร์คือเฮเซคียา เก้าสิบแปด คนพงพันธุ์ฮาชูม สามร้อยยี่สิบแปด คนพงพันธุ์เบไซ สามร้อยยี่สิบสี่ คนพงพันธุ์ฮาริฟ หนึ่งร้อยสิบสอง คนพงพันธุ์กิเบโอน เก้าสิบห้า คนคนชาวเบธเลเฮมและเนโทฟา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน คนชาวอานาโทธ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนคนชาวเบธอัสมาเวต สี่สิบสอง คนคนชาวคิริยาตเยอาริม เคฟีรา และเบเอโรธ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม คน คนชาวรามาและเกบา หกร้อยยี่สิบเอ็ด คน คนชาวมิกมาส หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน คนชาวเบธเอลและไอ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน คนชาวเนโบอีกแห่งหนึ่ง ห้าสิบสอง คน พงศ์พันธุ์เอลามอีกคนหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ คน พงศ์พันธุ์ฮาริม สามร้อยยี่สิบ คน พงศ์พันธุ์ชาวเยริโค สามร้อยสี่สิบห้า คน พงศ์พันธุ์ชาวโลด ชาวฮาดิด และชาวโอโน เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คน พงศ์พันธุ์ชาวเสนาอา สามพันเก้าร้อยสามสิบ คน พวกปุโรหิต พงศ์พันธุ์เยดายา คือเชื้อสายของเยชูอา เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน พงศ์พันธุ์อิมเมอร์ หนึ่งพันห้าสิบสอง คน พงศ์พันธุ์ปัสเฮอร์ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน พงศ์พันธุ์ฮาริม หนึ่งพันสิบเจ็ด คน คนเลวีคือ พงศ์พันธุ์เยชูอา คือของขัดมีเอล แห่งพงศ์พันธุ์โฮเดวา เจ็ดสิบสี่ คน พวกนักร้องคือ พงศ์พันธุ์อาสาบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน คนเฝ้าประตูคือ พงศ์พันธุ์ชันลูม พงศ์พันธุ์อาเธอร์ พงศ์พันธุ์ทันโมน พงศ์พันธุ์อักขูบ พงศ์พันธุ์ฮาทิทา พงศ์พันธุ์โชไบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน บ่าวไพร่ประจำพระวิหารคือ พงศ์พันธุ์สีหะ พงศ์พันธุ์ฮาสูฟา พงศ์พันธุ์ทับบาโอด พงศ์พันธุ์เคโรส พงศ์พันธุ์สีอา พงศ์พันธุ์พาโดน พงศ์พันธุ์เลบานา พงศ์พันธุ์ฮากาบา พงศ์พันธุ์ชันไม พงศ์พันธุ์ฮานัน พงศ์พันธุ์กิดเดล พงศ์พันธุ์กาฮา พงศ์พันธุ์เรอายา พงศ์พันธุ์เรซีน พงศ์พันธุ์เนโคดา พงศ์พันธุ์กัสซาม พงศ์พันธุ์อุสซา พงศ์พันธุ์ปาเสอา พงศ์พันธุ์เบไส พงศ์พันธุ์เมอูนิม พงศ์พันธุ์เนฟิสิม พงศ์พันธุ์บักบุก พงศ์พันธุ์ฮาคูฟา พงศ์พันธุ์ฮาระฮู พงศ์พันธุ์บัสลีต พงศ์พันธุ์เมหิดา พงศ์พันธุ์ฮารชา พงศ์พันธุ์บารโคต พงศ์พันธุ์สิเสรา พงศ์พันธุ์เทมา พงศ์พันธุ์เนซิยา พงศ์พันธุ์ฮาทิฟา พงศ์พันธุ์ข้าราชการของซาโลมอน พงศ์พันธุ์โสไทย พงศ์พันธุ์โสเฟเรต พงศ์พันธุ์เปรีดา พงศ์พันธุ์ยาอาลา พงศ์พันธุ์ดารโคน พงศ์พันธุ์กิดเดล พงศ์พันธุ์เชฟาทิยา พงศ์พันธุ์ฮัตทิว พงศ์พันธุ์โปเคเรตหัตซาบาอิม พงศ์พันธุ์อาโมน บ่าวไพร่ประจำพระวิหารทั้งสิ้น และพงศ์พันธุ์ข้าราชการของซาโลมอนมี สามร้อยเก้าสิบสอง คน
เนหะมีย์บทที่เจ็ดข้อห้าถึงข้อหกสิบชี้ให้เราเห็นถึงสามสิ่งเกี่ยวกับพระเจ้าของเรา สิ่งแรกสุดเลย พระคัมภีร์ตอนนี้บอกเราว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือทุกสถานการณ์ในชีวิตของเรา ในข้อห้าบอกกับเราว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ดลใจเนหะมีย์ค่ะให้ทำทะเบียนสำมะโนครัว ชาวยิวที่กลับมาอย่างเยรูซาเล็มนะคะตั้งแต่สมัยนู้นกษัตริย์ไซรัสนะคะประมาณปีห้าร้อยสามสิบเก้า กคศอันนี้อาจจะแบบหมายถึงนานแค่ไหนอ่ะก็คือประมาณ สองพันห้าร้อย ปีผ่านมาแล้วจากยุคของเรานะคะ คำที่สำคัญคือคำว่าพระเจ้าดลใจค่ะ มันก่อนหน้านี้พระเจ้าก็ดลใจกษัตริย์องค์ก่อนละของเปอร์เซียชื่อว่ากษัตริย์ไซรัสนะคะให้มีนโยบายปล่อยชาวยิวกลับมา และเสร็จแล้วในพระธรรมเนหะมีย์พระเจ้าก็ดลใจอีกกษัตริย์อาร์ทาเซอร์ซิสนะคะให้เนหะมีย์กลับมาสร้างกำแพงเมืองที่พังทลายลง เมื่อเราจะพบว่าการดลใจของพระเจ้าตรงนี้แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราพระองค์มีเวลาของพระองค์ที่จะทำสิ่งต่างๆนะให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์ทรงควบคุมอยู่พระองค์ใช้การดลใจแม้กระทั่ง ศัตรูของเราหรือแม้กระทั่งปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิตของเราเพื่อใช้สิ่งเหล่านั้นมาสร้างชีวิตของเราให้เหมือนพระองค์เพื่อใช้สิ่งเหล่านั้นมาทำให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตอย่างที่พระองค์ทรงปรารถนาให้เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเผชิญปัญหาเผชิญอุปสรรคในชีวิตเหมือนกับคนยิวที่สิ้นชาตินะคะเพราะความบาปผิดของพวกเขา ต้องตกไปเป็นเชลยของต่างชาติหลายๆชาติจนกระทั่งถึงเปอร์เซียแต่ในที่สุดพระเจ้าทรงดลใจพระเจ้าอยู่เหนือทุกสถานการณ์และนำคนของพระองค์กลับมาได้นะคะมีตัวอย่างนิดนึงจากชีวิตของคนในปัจจุบันชื่อดอกเตอร์วิกเตอร์อีแฟรงค์เป็นคนยิวค่ะที่ถูกจับเข้าไปใน concentration camp นะคะค่ายกักกัน ชาวยิวในยุคสงครามโลกครั้งที่สองที่ฮิตเลอร์เอาคนยิวและฆ่าคนยิวไปหลายล้านคนนะคะ สี่ถึงหก ล้านเนี่ยนะเขาอยู่ในค่ายกักกันนะดอกเตอร์แฟรงค์เนี่ยสามปีด้วยกันทำงานหนักมากหนาวเหน็บมากนะมีเสื้อผ้าที่ไม่สามารถกันหนาวได้นะแล้วก็แทบไม่มีอะไรจะกินจนกระทั่งเชลยทุกคนนะที่ถูกจับไปผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกต้องแย่งกันกินแล้วก็เขาเห็นเพื่อนของเขาหลายคนเนี่ยที่พอสุขภาพไม่ดีทำงานไม่ได้ก็ถูกเอาไป ใส่ในห้องแก๊สลมควันให้ตายอย่างน่าอนาถนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเรียนรู้ในขณะที่อยู่สามปีในนั้นนะในสถานการณ์ที่ยากลำบากในสถานการณ์ที่มันดูแย่มากแต่เขาเห็นว่าพระเจ้าทรงใช้สถานการณ์เหล่านี้พระองค์อยู่เหนือทุกสถานการณ์จริงๆใช้สิ่งเหล่านี้กลับมาสร้างชีวิตของเขาเขากลายเป็นคนที่มีความรักให้กับเพื่อนของเขาทั้งๆที่เขาไม่มีจะกินเขารู้จักแบ่งปันให้กับเพื่อนของเขาที่ลำบากกว่าที่ทุกข์กว่าที่อยู่ในค่ายกักกันนะคะเขารู้จักความอดทนมากยิ่งขึ้นอดกลั้นมากยิ่งขึ้นกับ ผู้คุมนะที่ทำร้ายเขารู้จักอภัยให้กับคนเหล่านั้นเขาเห็นเลยว่าพระเจ้าใช้สถานการณ์เหล่านี้มาสร้างชีวิตของเขาเพราะพระองค์ มีน้ำพระทัยที่เกินความคิดของเขานี่คือประการที่หนึ่งประการที่สองพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแบบไหน เป็นพระเจ้าที่ทรงสัตย์ซื่อนะในเรื่องของเนหะมีย์เนี่ยพระองค์ทรง นำเชลยกลับมาที่แผ่นดินยูดาห์อีกครั้งหนึ่งทั้งๆที่เขาทำบาปกับพระองค์แสดงถึงความสัตย์ซื่อในพระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์ทำไว้กับอับราฮัมตั้งแต่เริ่มแรกว่าพระองค์จะเป็นพระเจ้าของพวกเขาและพวกและพวกเขาจะเป็นประชากรของพระองค์พระองค์จะนำเขากลับมาที่แผ่นดินของพระองค์อีกครั้งหนึ่งที่พระองค์สัญญาไว้นะเพราะการที่พวกเขาได้กลับมาในสมัยเปอร์เซียเนี่ยทั้งๆที่ถูกกระจัดกระจายออกไปแล้วก่อนหน้านี้ในสมัยบาบิโลนสิ้นชาติสิ้นศักดิ์ศรีทั้งหมดพระเจ้านำกลับมาใหม่ถึงแม้ศักดิ์ศรีจะไม่เหมือนเดิมแต่พวกเขาเริ่มสำนึกบาปแล้วพระเจ้าก็ทรงสถาปนาพวกเขากลับขึ้นมาใหม่ มันเช่นเดียวกันค่ะ เวลาที่เราทำผิดบาปต่อพระองค์อย่าละอายใจจนไม่กล้าที่จะจะจะเข้ามาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งมีหลายคนพอทำบาปผิดกับพระเจ้าแล้วนะคะก็ไม่เอาแล้วไม่มาโบสถ์แล้วทิ้งพระเจ้าไปเลยอย่าทำแบบนั้นนะคะแล้วเราให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพร้อมที่จะอภัยพร้อมที่จะให้โอกาสเราพระองค์อยากจะมาเป็นพระเจ้าของเราอยากให้เราเป็นประชากรของพระองค์แต่เราต้องกลับมาหาพระองค์ในพระคัมภีร์ใหม่นะเราอาจจะได้ยินอยู่หลายครั้งมีคนอยู่สองคนนะคนแรกคือยูดาสยูดาสเสียใจในความบาปผิดที่ตัวเองทำไปกับองค์พระเยซูคริสต์แต่เขาไม่ได้กลับใจเขาเสียใจแล้วเขาก็ไม่กลับมาหาพระเจ้านะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจบลงด้วยการฆ่าตัวตายแต่มีอีกคนหนึ่งคือเปโตรเขาก็รู้สึกว่าเขาได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ทำผิดต่อพระองค์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเปโตรก็คือเขาเสียใจเขากลับใจและเขากลับมาหาองค์พระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่งนะเขาจึงได้รับการสถาปนากลับขึ้นมาใหม่กลายเป็นอัครทูตของพระองค์ที่ประกาศข่าวประเสริฐนะคะคนกลับใจมากมายเป็นหลายพันคนนะ แล้วเขาก็เห็นถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะคะประการสุดท้ายค่ะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแบบไหนนะเป็นพระเจ้าผู้ทรงปรารถนาจะสร้างชีวิตของเราขึ้นใหม่ อยู่ในข้อเจ็ดถึงข้อหกสิบเอ็ดซึ่งเป็นรายชื่อคนเยอะมากนะรายชื่อคนเหล่านี้เนี่ยเราไม่คุ้นนะคะเป็นรายชื่อคนยิวนะคะแปลกๆนะคะแต่ทั้งหมดเนี่ย สรุปได้ว่าเป็นตัวแทนของคนอิสราเอลสิบสองเผ่าแต่ในนั้นถ้าเราอ่านดีๆจะเน้นถึงคนห้ากลุ่มด้วยกันนะในรายชื่อเหล่านั้น กลุ่มที่หนึ่งค่ะอย่างรวดเร็วพูดถึงพวกปุโรหิต พระเจ้าต้องการสร้างเราให้เป็นปุโรหิตของพระเจ้า นะ ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อเก้าบอกกับเราว่าเราเป็นปุโรหิตหลวงเพื่อให้เราประกาศพระเกียรติคุณของพระเจ้านี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าสร้างเราให้เป็นปุโรหิตของพระองค์กลุ่มที่สองคือผู้คนเลวีหมายถึงการปฏิบัติคนเลวีถูกตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะปฏิบัติรับใช้ในพระวิหารของพระเจ้ารับใช้พระเจ้ารับใช้คนของพระเจ้านะคะกลุ่มที่สามคือนักร้องเราพูดไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วพูดขอพูดซ้ำอีกพระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนที่สรรเสริญพระเจ้า นะคะเพราะถ้าเราไม่สรรเสริญพระเจ้ามนุษย์แปลกมากมนุษย์จะสรรเสริญตัวเองมนุษย์จะสรรเสริญสิ่งอื่นนะแล้วก็ปัญหาก็จะตามมาอีกมากมาย คนกลุ่มที่สี่คือคนเฝ้าประตูหมายถึงคนที่จะต้องดูแลชีวิตของตัวเองให้บริสุทธิ์นะดูแลประตูใจของตัวเองเอาอะไรเข้ามาในในในชีวิตของตัวเองเปิดประตูใจให้อะไรเข้ามาพระเจ้าต้องการสร้างให้เราเป็นคนที่รู้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเฝ้าประตูของเราและอีกอันหนึ่งคือพระคัมภีร์ก็บอกด้วยว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นประตูของแกะนะเพราะเราต้องให้พระเยซูเนี่ยเป็นประตูชีวิตของเรานะคะให้เฝ้าประตูชีวิตของเราอย่างแน่นหนา กลุ่มที่ห้าแล้วนะคะคือบ่าวไพร่ในพระวิหารอันนี้สำคัญมากเลยบ่าวไพร่ในพระวิหารกลุ่มนี้อยู่ในข้อสี่สิบหก มีไว้เพื่อทำงานรับใช้พระเจ้าในเรื่องเล็กๆที่ดูเหมือนไม่สำคัญแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีงานรับใช้ไหนไม่สำคัญแม้สิ่งนี้บอกกับเราว่าอะไรไม่ว่าเราจะทำงานใหญ่อย่าคิดถึงแต่ทำงานใหญ่หน้าเวทีให้คนเห็นงานเล็กๆที่อยู่เบื้องหลังที่คนไม่เห็นแต่พระเจ้าเห็นกลุ่มคนกลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มกลุ่มคนสำคัญมากที่ถูกบันทึกไว้ในพระธรรมเนหะมีย์ตอนนี้ที่เราดูดูด้วยกันนะคะก็ขอให้เราวางใจพระเจ้าไม่ว่าพระเจ้าจะใช้เราอย่างไรให้เราอธิษฐานด้วยกันนี้ไหมคะ ข้าแต่พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณพระองค์ขอพระองค์เจ้าได้ทรงโปรดให้เราเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์และรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ปรารถนาจะสร้างชีวิตของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อเสมอในชีวิตของเราเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือทุกสถานการณ์ชีวิตของเราที่เราจะไม่ต้องกลัวแต่เราจะวางใจได้ว่าพระองค์จะใช้ทุกสถานการณ์ซึ่งแม้จะดูเหมือนลบดูเหมือนไม่ดีแต่เพื่อสร้างให้เราเหมือนพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นได้เราขอบพระคุณในนามพระเยซูคริสต์อาเมนอยากชวนเชิญพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามที่ YouTube หรือว่า Facebook ของ CGN THAI สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าพระพรที่เราได้รับนะคะมาทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ